เอ่อชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับこんにちはเทียทอนです。よろよろしくお願いします。
เอ่อแปลด้วยครับ
อาฝาก
แปลด้วยครับ
อาฝาก
เรื่อง
ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนด้วยนะครับ เทียทรครับ ชื่อเทียทรครับ
อ๋อคุณนามสกุลอะไรคะ
อ่าบุญบุญบุญมาทันครับ
เหรอชื่อเล่น
ชื่ออุ้มครับ หรือว่าเรียกบุญจันทร์ก็ได้ครับ
บุญจันทร์ก็ได้นะ อุ้มดีกว่าไอ้อุ้มดีกว่าไอ้อุ้มดีกว่า แล้วเนี่ย ห่างบุรีรัมย์ไปหลายปีแล้วเนี่ยร้องเพลงเรามีเราได้อยู่ไหม
ได้ครับจำไม่เคยลืมครับจำไม่เคยลืมครับ
เดี๋ยววันหลังต้องให้ร้องโชว์นะ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อย
ครับก็ฝากถึง
ให้สามคำพอให้สามคำพอ
โหโหโห
คิดก่อนคิดก่อน
เอ่อ
ใช้หมอง
ดีใจมากครับ
นี่นี่ I love you สิ
I love you ทุกคนครับโอ้
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยครับ